ใครเห็นคลิปนี้แชร์ด่วนครับมีสิทธิ์รวยครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเห็นคลิปนี้ปุ๊บฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระความรู้เนื่องจากพี่ของที่อยู่ที่บ้านคุณเนี่ยสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้พี่เชื่อป่ะพี่เชื่อไหมสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้แบงค์เก่าเหรียญเก่าพระเครื่องเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามของเก่าที่อยู่ที่บ้านคุณเนี่ยสามารถนำมาเปลี่ยนสามารถนำมาแลกเป็นเงินที่ร้านผมได้บางคนถามว่าเฮ้ยแบงค์พี่มีของแบบแบงค์เนี่ยเยอะเลย พี่จะเอาไปปล่อยได้ที่ไหนฟังนะครับ FC จ๋าร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านคุณมีของเก่าคุณอยากจะขายคุณติดต่อผมมาครับเอ้าใครที่ดูอยู่นะครับภาพเสียงชัดเจนกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ นะครับภาพเสียงชัดเจนกดเลขเก้าครับสวัสดีพี่โชคดีครับสวัสดีพี่พานุมาตรครับสวัสดีพี่สมพงษ์พี่แมนพี่ปานีสวัสดีครับสวัสดีพี่พัชรีพรสวัสดีพี่พัชรีรอบรู้ครับสวัสดีครับอ้าวใครดูอยู่ภาพเสียงคมชัดกดเก้าให้ผมหน่อยอย่างที่บอกครับ FC ท่านใดที่ดูอยู่ครับแล้วที่บ้านคุณมีของแล้วคุณอยากจะขายคุณฟังผมนะแบงค์เก่าเหรียญเก่าเนี่ยพระเครื่องแบบนี้นี่พี่ดูดิพี่หนึ่งสองสามสี่สี่ถาดนี้พี่เชื่อไหมผมจ่ายเงินไปห้าล้านกว่าบาท สี่ถาดนี้จ่ายเงินสดไปห้าล้านกว่าบาท เลยหยิบมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูครับ พี่น้องจ๋า FC จ๋าพระเครื่องที่อยู่ที่บ้านของคุณมีมูลค่านะครับอย่าเพิ่งเอาไปแจก ผมพูดถูกไหมอย่าเอาไปแจกบางทีคุณเอาเงินล้านเนี่ย ไปทิ้งเลยนะ เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนใครเป็น FC ผมขอคนละหนึ่งแชร์ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนั่งคุยกันแป๊บหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์ครับแชร์ไปครับแล้วใครที่ดูอยู่กดไลค์รัวๆให้ผมด้วย FC ท่านใดครับอยากจะส่งรูปมาประเมินราคากับผมฟังนะครับส่งได้ทาง ไลน์ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม คุณส่งรูปมาประเมินราคาประเมินราคาฟรีนะครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บใครเก็บเงินคุณคือโจรสวัสดีพี่จารุครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับอ่ะเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยขอคนละแชร์ก่อนนะใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วด้วยขอบพระคุณล่วงหน้าครับแชร์ก่อนนะแชร์ก่อนแชร์ก่อนนะครับก็อย่างที่บอกครับหากท่านใดที่ดูอยู่แล้วคุณมีของอยู่ที่บ้านแล้วคุณอยากจะขายคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินคุณนึกถึงผมนะจริงเราไม่โกหกไม่หลอกลวงเพราะว่าไม่รู้จะโกหกกันเพื่ออะไรผมพูดถูกไหมนะครับใครดูอยู่ฝากกดไลค์รัวๆไปขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อนนะครับภาพเสียงคมชัดกดเก้านะพี่พานุมาตรแชร์แล้วขอบพระคุณครับ อ่ามาผมแชร์แล้ว FC แชร์หรือยังครับอย่างที่บอกครับ <coughs> พี่ดูนี่ บ้าน FC ท่านใดที่มี ฟังผมนะบ้าน FC ท่านใดที่มีของครับ พี่ดูเหอะลองดูลองสังเกตดูเฮ้ยของที่บ้านเราเนี่ย มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้หรือเปล่า พี่ดูนะพระเครื่อง บางองค์หลักพัน บางองค์หลักหมื่นบางองค์หลักหลายหลายแสนเนี่ย พี่เห็นไหมพระเครื่องแบบเนี้ย มีอยู่เกือบทุกบ้านครับ ต้องบอกเลยว่าพระเครื่องมีอยู่เกือบทุกบ้านเพราะคนไทยร้อยละเก้าสิบหรือร้อยละแปดสิบนับถือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติและพระพวกนี้ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าทิ้งพระไว้ให้อยู่เกือบทุกบ้านสวัสดีพี่ เอ็ม โอ ครับสวัสดีพี่สุวิมลครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับสวัสดีพี่นางแชร์แล้วครับพี่ลำยองสวัสดีครับพี่เฉลียวสวัสดีครับอ้าวใครดูอยู่แชร์ให้หน่อย อย่างที่บอกพี่บางคนมีพระอยู่ที่บ้านโคตรของโคตรเยอะ ผมไปเจอบ้านหนึ่งเดี๋ยวอาทิตย์เล่าให้ฟังอาทิตย์ที่แล้วครับ ไปเจอบ้านหนึ่งเขาส่งรูปมาประเมินราคาผมบอกว่าผมก็ถามกลับไปพี่ครับที่บ้านพี่มีพระเยอะไหมครับ เขาตอบมาว่าไงว่าฉันมีไม่เยอะหรอกมีนิดหน่อยมากกว่าที่ส่งให้คุณนิดหน่อยเขาส่งพระให้ผมมาแปดองค์แปดองค์นะผมตีราคาไปสามหมื่นสองพัน แปดองค์นะแต่พี่ฟังดีๆนะพอผมเดินทางไปหาเขาที่บ้านนะครับที่ตลิ่งชัน พระแปดองค์เขาส่งมาเนี่ยมีแปดแบบจริง แต่แบบหนึ่งมีสามสิบองค์ห้าสิบองค์ยี่สิบองค์อ่ะ จ่ายเงินไปเกือบล้านน่ะ พี่ลองคิดดูดิอย่างที่ผมแจ้งเตือนครับชัดทั้งภาพทั้งเสียงสวัสดีพี่วีรพงศ์ครับพี่ทิพวรรณแชร์แล้วขอบพระคุณครับจริงป่ะ นี่นี่นี่พี่ดีเดียรัตน์บอกว่ามีเยอะเลยค่ะพ่อเก้าสิบเอ็ดปีพระเยอะอยากปล่อยแต่ไม่ไม่เจอคนซื้อจริงมีพระเครื่อง เอามาเช็คพระฟรีได้ที่ร้าน คุณหยิบพระเครื่องของคุณแล้วคุณเดินทางมาเลยปักหมุดธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหรือแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ คุณมีแบบนี้องค์เนี่ย เนี่ยองค์หนึ่งหลักหมื่นหลายๆหมื่นเนี่ยอ่ะเนี่ยคุณดูดิ ผมเช่าทุกวัน ผมบอกคุณเลยว่าใครที่มีพระเครื่องเนี่ยพญาเต่าเรือนเนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปผมบอกแล้วบ้านใบบางบ้านมีทีห้าสิบองค์ร้อยองค์ คุณเอามาเปลี่ยนเป็นเงิน เอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดและกลับบ้านเอาไปใช้ บางคนเนี่ยผมบอกเลยนะ ตั้งใจจะขายได้แค่ไม่กี่พันน่ะ ไม่กี่ตังค์ตั้งใจจะเอาเงินกลับบ้านไม่กี่ตังค์แต่รับเงินกลับบ้านหลายหลายแสนน่ะ ผมเห็นเนี่ยเยอะมาก ตอนนี้มีให้เห็นเยอะมาก และมี FC ครับของเราครับนำพระเครื่อง เนี่ยพี่ดูนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะไม่ได้โม้นะครับเดี๋ยวหยิบให้ดู นี่ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ <coughs> ช่วยกันกดไลค์รัวๆ TikTok ให้ผมหน่อยโดนบล็อกอีกแล้ว นะครับอ่ะนี่พี่ดูนี่นี่พระเครื่องอย่างที่บอกครับนี่พี่ดูดิเนี่ย ใครมีแบบเนี้ยคุณหยิบมาได้เลยคุณหยิบมาแล้วคุณมาเช็คที่ผม เช็คพระฟรี ย้ำอยู่เสมอกับ FC ครับ เช็คพระฟรีนี่ มาทีเป็นถาดๆแบบเนี้ยอ่ะพี่ค่อยๆดูครับ คุณคิดว่าพระตรงเนี้ยเยอะหรือน้อยพี่พิมพ์บอกผมหน่อยได้ไหมเนี่ย พี่และเช่าไม่มีหยุดเช่าไม่มียุบพระของคุณที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ไม่ต้องสนครับว่าพระที่บ้านจะเป็นของอะไร พระดีพระแท้ไม่จำเป็นว่าต้องจะอยู่กับผู้ลากมากดี ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่กับคนที่มีเงินมีอะไร พี่ผมเจอชาวไร่อ่ะเก็บพระไว้สามล้านกว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีอ่ะ ทิ้งไว้แบบไม่รู้ค่าเลยอ่ะผมจ่ายไปสามล้านกว่าเจ้าของร้องไห้เลยนะ เนี่ยพี่ดูเด็กพี่ว่าเยอะไม่เยอะอ่ะพี่พิมพ์บอกผมหน่อยอ่ะเนี่ย ซื้อทุกวันนะครับ เนี่ยพี่ดูดิไม่ได้อำ พี่และในตู้เนี่ยมีแบบเนี้ยอีกประมาณสามสิบถาดนะ ตอนเนี้ยมีคนนำพระมาเช็คที่ร้านโคตรของโคตรเยอะ บอกตรงนี้เลยมีคนนำพระมาเช็คที่ร้านเยอะสวัสดีเสียดิวครับ อ่าเปิดเทอมเจอกันทุกวันนะครับสวัสดีครับเสียดิวขอบคุณพี่ดิวครับเข้ามาแล้วก็มารับชมกันนะครับขอบพระคุณครับใครดูอยู่ไปส่งลูกแน่ๆเลย พี่ดิวไปส่งลูกแน่ๆเลยพี่ดิว ใช่ป่ะ นะครับก็มีพระเครื่องอย่างที่แจ้งเลยบางคนมีพระหลักร้อยครับ บางคนมีพระหลักล้านครับ มีเวลาจะเอาพระเข้ามาให้ดูได้ครับผมเอาใครมีคำถามถามได้เลย พี่เปียนอันบ่อดูอยู่ขอบพระคุณครับนะครับอย่างที่บอกครับพี่ดูเด็กเนี่ยอย่างเงี้ย ใครบ่อเหรียญหลวงปู่ราคาหล่นเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย อันละเป็นหมื่นองค์ละเป็นหมื่นอ่ะเนี่ยคุณมีแบบเนี้ยคุณหยิบมาดิ คุณหยิบมาแบงค์เช่าของคุณแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยหลักร้อยอ่ะพี่ดูเด็กเนี่ย นี่อย่างนี้หลักร้อย เนี่ยอย่างเงี้ยพระหลักร้อย คุณมีหรือเปล่าล่ะเพราะแบงค์รับเช่าเนี่ยตั้งแต่พระหลักร้อยครับหลักพันหลักหมื่นสวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีท่านนายกครับสุพจน์ผมทองสวัสดีท่านพ่อครับสวัสดีครับท่านพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยครับก็นี่ เนี่ยพระเครื่อง อยู่ตามบ้านของเราโคตรเยอะ พี่ดูนะเนี่ยปู่ทวดพี่ดูดิสภาพเนี่ย ใช้มาซะแบบลมดำหลุดหมดแล้วอะเนี่ย แบบเนี้ยคุณมีคุณเอามาให้ผมได้เลย คุณมีคุณนำพระของคุณมาเช็คได้เลยเนี่ยหลวงปู่ทองมาเนี่ยเนี่ยพี่ดูเด็ดเนี่ยเนี่ยเหรียญร้อยเอ็ด เหรียญดังเมืองร้อยเอ็ด พี่ลองดูดิลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนไหมล่ะบางคนไม่อย่าไปคิดครับทุกคนอย่าไปใฝ่ฝันครับว่า พระที่องค์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านจะต้องเป็นพระเบญจภาคีเท่านั้น พี่ๆฟังผมนะครับตอนนี้ พระเหรียญ พระเนื้อผง มีหลักหมื่นหลักแสนกันเยอะแยะมากมายครับเหรียญหลักล้านก็โคตรเยอะ <coughs> พี่ดิวบอกมีเยอะครับผมรู้พี่ดิวมีเยอะผมจะไปปล้นเดี๋ยวผมจะไปฟ้องผมจะไปฟ้องป้าพี่ดิวขโมยพระป้ามา พี่ดิวขโมยพระป้ามาเก็บไว้เยอะเลยครับป้าครับ สวัสดีพี่เก่งครับสวัสดีพี่เก่งครับพี่เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวผมจัดการให้นะเรื่องเหรียญนะครับขอบพระคุณพี่เก่งนะครับอ่ะพี่ ไม่พูดอะไรมาก บางคนมีพระอยู่โคตรเยอะพี่ดูเด็กเนี่ย พี่ซื้อเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยซื้อเป็นถาดแบบเนี้ย เราไม่มีเวลามานั่งมโนครับ บางคนคิดว่าเฮ้ยแบงค์มโนเอาเองหรือเปล่าสวัสดีพี่โอติครับคิดไปเองหรือเปล่า พี่ผมบอกเลยนะเนี่ยพี่ดูนี่นี่โหพูดเดี๋ยวหาว่าคุยนี่เอาพี่ดูนี่เหรียญเจ้าตากเนี่ย เนี่ยเหรียญหนึ่งหลักหมื่นเนี่ยสวยๆสามหมื่น สวยๆเหรียญละสามหมื่นเนี่ยแบบเนี้ย พี่ดูดินี่แม็กปูโต๊ะ เช่าหมด นี่เหรียญหลวงพ่อแดง นี่เช่าหมดเหรียญหลวงพ่อเกษมพี่เชื่อไหม เหรียญกรอบกระจก หลวงพ่อเกษมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปสองปีที่แล้วผมซื้อ พวกมาอันเท่าไหร่รู้ป่ะแปดสิบบาทตอนนี้เหรียญนึงเจ็ดแปดร้อยอ่ะ พี่ลองคิดดูดิแล้วผมเคยซื้อทีสองพันอันนะ ซื้อแปดสิบขายเก้าสิบห้าโอ้โหไม่น่าขายเลยตอนนั้น เก็บอยู่ตอนนี้ท่วมเลยนะ สวัสดี FC ทาง Facebook ครับขอบพระคุณไลค์รัวๆครับสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่านครับ นะครับอ่ะ TikTok ช่วยกันกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยอย่างที่บอกครับพระเครื่อง หากอยู่ที่บ้านของคุณหากอยู่ในมือของคุณมันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆนี่คำหมากคำข้าวนี่ เป็นพระที่ผมบอกว่ามีทุกบ้าน นี่เห็นปะ เป็นพระที่บอกว่ามีทุกบ้านสีขาวหลักร้อยสีแดงหลักพันผมเคยเจอทีสี่ร้อยองค์ห้าร้อยองค์นะเร็วๆเนี้ย นี่พระคุณแม่คุณแม่บุญเรือนนี่เนื้อผงนี่ นี่แบบนี้นี่ คุณหยิบมาคุณหยิบพระของคุณมาบางคนครับไม่รู้ราคาว่าพระที่อยู่ที่บ้านเรา มันจะมีราคาหรือเปล่าพี่โอติบอกว่าของแบบนี้มีราคามากกว่าที่ทุกคนคิดจริงครับ <coughs> จริงครับ พระเครื่อง เครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามของเก่า มันมีราคามากกว่าที่พวกพี่ๆคิดจริงๆครับเราไม่โกหกเพราะไม่รู้จะมานั่งโกหกทำไมพี่ดูเด็พระชุดเนี้ย ผมว่าสี่ฐานเนี้ยเกินห้าล้านอ่ะเนี่ย พี่ดูดิอ่ะเนี่ย นี่ พ่อปานนี่เอ้านี่พ่อปานนี่ก็เช่ามานี่เอ้าพี่ดูดิอ่ะเนี่ย พ่อปานก็เช่าแล้วพี่ดูนี่นี่ เสืออุ้ย พ่อวงรุ่นหกนี่แบบนี้ผมก็เช่า ใครดูอยู่นะพี่จ๋าฝากเลย ฝากพี่ๆตรงนี้เลยครับคุณมีพระเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่จ๋ากราบละเนี่ยดูอยู่สามสี่ร้อยท่านเนี่ย ใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้าน ช่วยกดเลขหนึ่งหน่อยได้ไหมยืนยันตัวตนมาหน่อยได้ไหมเพราะผมมั่นใจครับ FC ผมร้อยละแปดสิบมีพระเครื่องอยู่เกือบทุกคนใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านกดเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะกราบแล้วครับคุณแบงค์อยู่ร้านวันไหนบ้างเข้าร้านทุกวัน อยู่คอยเช็คพระฟรีอยู่คอยซื้อของอยู่คอยจ่ายเงินท่านทุกวันใครไปที่ร้านจะเห็นผมอยู่ บางทีครับไปบ้านลูกค้าตอนเช้าอาจจะเข้าสายนิดนึงบางทีเข้าสายนะครับก็อาจจะขออภัยนิดนึงนะครับ นะครับพี่ปุ๋ยบอกว่าคุณพ่อและสามีกำลังไปที่ร้านยินดีครับนะครับ FC ท่านใดนะครับบอกเลยอยากจะมาที่ร้านมาได้เลยนะและนี่พี่จ๋าไม่ได้ซื้อแต่พระอย่างเดียวนะ ใครดูอยู่ฟังทางนี้ให้ดีครับ และพี่ๆดูนี่ พี่ๆดูนี่ บางคน บอกว่าไง แบงค์ แบงค์ฟังนะแบงค์ตัวอย่างมันมีแค่ใบเดียวมันไม่มีหลายใบหรอกแบงค์มารับซื้อแบบนี้แบงค์ทำได้ยังไง ดูนี่ก่อน เห็นไหมครับตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่างเห็นไหมครับ พี่ดูดูดูมีกี่ใบครับ เห็นป่ะพี่แล้วไม่ได้มีแค่นี้ผมมีเป็นปึกปึก นะครับร้านตั้งอยู่ที่ไหนร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น มีแบงค์มีเหรียญมีพระคุณเอามาได้เลยครับพี่ประเมินราคาฟรีนะไปมาแล้วขอบคุณพี่สมครับ ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับ ไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นค่าบัตรรับรองค่าบัตรรับกันค่าจองคิว ใครเก็บเงินคุณคือโจรเลยเพราะแบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรีครับไม่รู้จะเก็บเงินคุณไปทำอะไรผมพูดจริง ไม่รู้จะเก็บเงินคุณไปทำอะไรเงินเยอะแยะ รอจ่ายเงินสดคุณอยู่ที่ร้านใครดูอยู่ตรงนี้ครับ ผมฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ให้คลิปนี้ให้ผมหน่อย นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระความรู้ครับเคมาเป็นแหนบนี่พี่เดียวนี่ นี่ นี่อ่ะพี่ดูเลขเรียงด้วย หนึ่งร้อยใบหยิบมาให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยเนี่ยแบบเนี้ย เวลาเจอมันเจอทีละเยอะๆนะมันไม่ได้เจอทีละใบสองใบพี่ๆเชื่อผม บางบ้านมีเป็นปึกๆครับ เอาไปใช้ครับโดยที่ไม่รู้คุณค่า ฟังน้องนิดนึง มีของเก่าเนี่ยมีแบงค์มีเหรียญใช่ป่ะติดต่อมาครับ และตอนนี้ครับที่เป็นกำลังฮอตฮิต fever เลยคืออะไรรู้ป่ะ มีอยู่เกือบทุกบ้าน แต่ไม่รู้คุณค่า มีอยู่เกือบทุกบ้านแต่คุณไม่รู้คุณค่าขอบคุณดอกกุหลาบเก่าๆครับถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับขอบพระคุณครับพี่ดูนี่ ผมหยิบอะไรให้ดู แป๊บนึงนะ พี่ นี่คือธนบัตรต่างประเทศ แลกค่าที่ไหนไม่ได้นึกถึงแบงค์ได้เลย มี FC มีพี่น้องของเรานำแบงค์พวกนี้ มาขายที่ร้านกันโคตรเยอะ เพราะว่าอะไรเขานำธนบัตรต่างประเทศที่มันเป็นรุ่นเก่าหรือสภาพชำรุดเนี่ย เอาไปแลกค่าที่ไหนไม่ได้จะเอาไปเผาเป็นกระดาษกงเต็กอยู่แล้ว ผมพูดถูกว่าใครมีแบงค์ต่างประเทศที่แลกค่าไม่ได้มีรอยขาดมีรอยปากกาชำรุด คุณเอามา คุณหยิบมาพี่บางบางคนรับเงินเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะสำหรับแบงค์ต่างประเทศเนี่ย บางใบนะครับหากเป็นของดีและเหมาะกับการสะสมที่อยู่ในสภาพดีราคาอาจจะแพงกว่าธนบัตรแบบปกติก็ได้เพราะธนบัตรของคุณเป็นธนบัตรแบบรุ่นเก่า ผมพูดถูกไหม ธนบัตรของคุณเป็นธนบัตรแบบรุ่นเก่า <coughs> นะครับใครที่มีแบงค์ต่างประเทศ มีเหรียญต่างประเทศมีเหรียญจีนเหรียญนายพลอยู่ทุกไข่เหรียญไม้เท้าคุณมีปุ๊บแล้วคุณอยากจะขายคุณอยากจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินคุณนึกถึงผมได้เลยแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนี่แบบนี้นี่เอาพี่ดู รับหมดเนี่ยดอลลาร์เก่าๆแบบเนี้ยมันแลกไม่ได้แล้ว ฮ่องกงรุ่นเก่าพี่ดูดินี่จีนจีนรุ่นเก่านี่กี่ปีแล้วเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย ไม่สามารถแลกค่าได้เนี่ยฮ่องกงเนี่ยแบบเนี้ย คุณมีปุ๊บคุณติดต่อมานี่มาเลเซียนี่คุณหยิบไปธนาคารนี่ธนาคารไม่มีทางรับเนี่ยเนี่ย และธนบัตรพวกนี้มันวางอยู่ที่บ้านของพวกเราโคตรของโคตรเยอะ นี่ดูเดี๋ยวผมโปรยดูนี่ นะครับเอาเป็นว่า FC ครับ FC ท่านใดที่ดูผมอยู่ฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิด แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนใครดูอยู่นะกราบละฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวพบเจอกันที่ร้านครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะมาได้เลยนะส่งรูปประเมินราคาฟรีนะครับขอบพระคุณ FC ทาง TikTok ครับขอบคุณครับ